Kreuze an, richtig oder falsch. Du hörst jedes Gespräch zweimal. Beispiel: Simone geht mit Klaus ein Eis essen. Noch einmal. Markiere dann die Lösung zu Aufgabe 1 und 2.
พูดเรื่องอะไร Hausaufgabe
การบ้านค่ะ
การบ้าน
การบ้านคณิตศาสตร์
ใช่ค่ะทำเสร็จหรือยังนั่นเอง เขาบอกว่า ich verstehe nicht แปลว่าอะไรเอ่ย
อืม
จำได้ไหมมีใครจำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะครู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าคุณไม่ได้แปลให้ฟังครั้งที่แล้ว Ich verstehe mal wieder absolut nicht มีใครแปลได้ไหม verstehe nicht
เหมือนเขาบอกว่าจะยังไม่เสร็จหรอคะ
Verstehe verstehst du das เวลาคุณถามเราในห้อง Alles klar versteht ihr das?
ข้อ B
ข้อ B ถัดไปค่ะ
B
Ruf mich bitte schnell an พูดอีกแล้ว Ruf an ให้ทำอะไรเนี่ย เขาจะทำอะไร
โทรศัพท์
ใช่ค่ะ ให้โทรมาหาฉันโดยเร็วเลยนะ Ich bin bei Klaus น้องม.4ลองเดาซิมันแปลว่าอะไร Ich bin bei Klaus
อ่า
Ich
ฉัน
ฉัน bin แปลว่าอะไรอ่ะอยู่กับใครคะ
อยู่ กับคลาส
Klaus เพราะฉะนั้นข้อ 4 ตอบอะไรคะ
ข้อ R
ข้อ R แปลว่าอยู่กับใคร
อยู่กับเพื่อน แต่ที่เราได้ยินแล้วเราตอบข้อ2เพราะว่าคำว่า close มันคล้ายกันกับคำว่า house house โดนทุกคนไม่ต้องห่วง <laughs> เออ อันนี้เราต้องฟังดีๆ เราก็เอามาแปลความหมายอีกรอบหนึ่งเสมอว่ามันซ้ำกันสองครั้ง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วง ถ้ามันผิดคนอื่นก็ผิดเหมือนกันกับเราแหละไม่ต้องห่วง Die Nummer hast du